วันนี้นะบิรุซังก็จะไม่เที่ยวในอัมสเตอร์ดัมแล้ว แต่ว่าบิรุซังจะออกไปเที่ยวรอบๆเมือง ก็ซื้อบัตรอ่าเป็น Regional Day Pass Amsterdam and Regional Day Pass นะจาก Airport มาแล้วคนละ สิบสามจุดห้า ยูโรมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ใช้บัตรอันนี้นะขึ้นรถรางก็ได้รถบัสไปอ่านอกเมืองก็ได้ หรือว่าจะขึ้น tram ก็ได้นะ ขึ้นได้หมดเลย แล้วก็ขึ้นขึ้นไป airport ก็ยังได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะใช้อันนี้กันวันสุดท้ายนะ ก็เดี๋ยววันนี้จะไปมา <coughs> มาอัมสเตอร์ดัมทั้งทีใช่ไหมไม่เห็นกังหันลมมันก็จะยังไงอยู่ใช่ไหมก็เลยไปที่อ่าไปดูกังหันลมกันที่อ่า Zaanse Schans ไม่รู้เขาอ่านอย่างนี้ป่ะนะแต่ว่าฟังสำเนียงจาก Google มาเขาออกประมาณอย่างนี้แต่บิวซังออกไม่เหมือนนะ แล้วก็จะไปดูอ่าโรงงานทำรองเท้า แล้วก็ชีสที่นั่นด้วย แล้วก็จะไปอันนี้คือเป็นที่โชว์เฉยแล้วจะไปดูที่เขาทำจริงๆที่อีกที่หนึ่งคือวอลันดัมนะ เดี๋ยวพยายามจัดทริปให้ได้ไปสองที่เลยวันนี้ นี่นะตอนนี้เราก็มาขึ้นบัสที่สถานี Central Station นะ บัสเบอร์ สามเก้าหนึ่ง ตอนนี้อีกสิบนาที ตอนนี้อีกเก้านาทีแล้วให้ขึ้นที่อ่า bus station platform E นะ ก็คือจะไปที่ อันนี้อ่านว่าซานดัม Zaanse Schans เมื่อกี้พี่ลองอ่านละ ถูกต้องอ่านว่า Zaanse Schans นี่เลย bus stop เบอร์ E นะ ก็จะเป็นป้ายจอดรถของ สามเก้าหนึ่ง นะ ตรงนี้นะอยู่เราต้องเดินมาจากอ่าหลังสถานีเซ็นทรัลนะ เราก็นั่งรถบัสเบอร์ สามเก้าหนึ่ง มาลงที่ Zaanse Schans เรียบร้อยแล้วนะ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาที จากอัมสเตอร์ดัมอ่า Central Station นะ มันจะจอดหน้าทางเข้าเลยอ่ะ เขาบอกว่าพยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้อากาศดีมากอ่าแดดแจ๋ทั้งวันเลย แต่ดูสิแดดแจ๋อะไรเนี่ยมีน้ำลอยมันจากท้องฟ้าเป็นเม็ดๆด้วย ท้องฟ้าก็แทนที่จะสีฟ้า เขาก็ทาสีเทาซะ อือหือ นี่เราก็มาเจอกังหันลมแล้ว เห็นมันหมุนอยู่ตัวเดียวคือตัวนั้นน่ะ เขาบอกจะมีทั้งหมดหกตัวนะแถวๆนี้นะอืมตอนนี้มันก็ยังอ่าทำไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะเขาบอกจะเสร็จตอนประมาณมีนานะทำไมเวลาบิวซังไปเที่ยวที่ไหนปุ๊บเนี่ยเขาต้องมีสร้างนู่นสร้างนี่ทำไมไม่เห็นมีที่ไหนที่แบบที่เที่ยวแล้วแบบสวยๆงามๆสักที่หนึ่งเหมือนในโปสการ์ดเลยเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆ สร้างกันตลอดทุกที่มันจะสร้างกันทำไมเนี่ยฮะไม่ให้เข้าใจ นี่ตึกนี้นะเขาก็จะสถาสาธิตวิธีการทำรองเท้านะ รองเท้าไม้ อันนี้มีคนไปใส่รองเท้าไม้คู่เบ้อเร่อเลยเนี่ย แล้วมีอันนี้คนชอบถ่ายคือรองเท้าคู่นี้ที่แบบต้องเข้าไปนั่งข้างในเลยนะ อันแล้วเข้าไปดูวิธีการทำ รองเท้ากัน อันนี้โอ้ free entrance ของชอบ อ่ะตามบิรุสังเข้ามา ในนี้นะเขาก็จะเป็นแบบทางเดินยาวๆใช่ไหมแล้วก็จะโชว์แบบเป็นหน้าต่างอันนี้คืออะไรเนี่ย Original Crocs คำว่า Crocs ก็คืออ่ารองเท้าไม้นะ สมัยก่อนเนี่ยรองเท้าไม้เนี่ยมันใช้เพราะว่าใช้สำหรับพวกชาวนาหรือว่าคนพื้นบ้านอะไรเงี้ยนะเพราะว่าอ่าอย่างที่บอกคืออัมสเตอร์ดัมเนี่ยมันอยู่ ใต้ระดับน้ำทะเลใช่ไหมเพราะฉะนั้นน้ำก็จะท่วมใช่ปะเขาก็เลยใส่รองเท้าไม้กันเพื่อว่าเออมันจะไม่ได้แฉะอะไรเงี้ยสมัยก่อนมันไม่มีพวกบูทพวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบทำทำเป็นรองเท้าบูทพลาสติกอย่างนี้ไม่ได้ แล้วดูอย่างนี้มันจะมีแบบว่าที่จิกดินด้วยคล้ายๆรองเท้าสตั๊ด อันนี้คือรองเท้ารองเท้าแตะเหล็กป่ะเนี่ย นี่แล้วก็จะมีเป็นรองเท้าแบบ เพ้นสีต่างๆ โอ้อันนี้ก็สวยดีนะเนี่ยเป็นคล้ายๆส้นสูงนิดๆไม่ใช่ส้นสูงสิอะไรนะรองเท้ามีส้นนิดๆ อ๋อรู้แล้วไอ้ตู้เนี่ยที่เมื่อกี้บอกว่ามันมีคล้ายๆรองเท้าสตั๊ดข้างล่างเนี่ยมันจะเป็น work clog ก็คือเป็นรองเท้าที่ใช้ทำงานนั่นเอง อย่างนี้ก็จะมีคล้ายๆบูทแต่ว่ามันจะเป็นหนังใช่ไหมส่วนรองเท้าก็จะเป็นยังเป็นไม้อยู่ ส่วนไอ้นี่ที่มันสวยๆเมื่อกี้ ก็จะเป็นเขาเขียนว่า Sunday Clogs ก็คือเป็น อ่ารองเท้าที่แบบใช้ในพิธีแบบว่าต่างๆอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบมีการ เต้นระบำหรือ festival กันหรือว่าอะไรสักอย่างนี้เพื่อแบบเป็นวันแบบ special day ของเขาอะไรเงี้ย ส่วนอันนี้นะก็จะเป็นอ่ารองเท้าไฮไลท์ของเขานะ อ่ามาดูซิแบบ รองเท้าแบบหัวสูงเนี่ย ใครที่เป็นคนหัวสูงนะจะต้องใส่รองเท้าอันนี้ ส่วนรองเท้าอันนี้ก็จะเป็นแบบรองเท้าที่ไม่ได้วาดลวดลายนะแต่เป็นการแกะสลักลงไปในในตัวเนื้อรองเท้าเลย อันนี้ก็เป็นรองเท้า paint อันนี้ รองเท้าทำเป็นรูปเรือ เว้ยอันนี้เหมือนรองเท้าหนังเลยอะแต่จริงๆมันคือไม้นั่นอะ อันนี้คล้ายๆรองเท้าส้นสูงผู้หญิงว่ะหัวแหลมเหมือนกัน อันนี้รองเท้าแตะเหรอ แล้วต้องมีสูงๆนี้ด้วย นี่อันนี้คือ wedding clocks นะเป็นรองเท้าที่ใช้สำหรับแต่งงานในพิธีแต่งงาน เขาก็จะสลัก ลวดลายเนี่ยลงไปบนเนื้อไม้เลย ดูแล้วคล้ายๆการแกะสลักผลไม้แบบแตงโมหรือฟักทองอะไรของของไทยเลยอะแต่คนละลวดลายกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าใช้สีไม้พื้นๆเลยนะ ไม่มีการทาสีอวดแต่ว่าอันนี้มีแบบเป็นแบบว่าเอาผ้ามาหุ้มสีขาวให้แบบดูเป็นเจ้าสาวสีขาว ยังบริสุทธิ์อยู่อะไรเงี้ยยังไม่เคยอะไรกับใคร อ่ะอันนี้ก็เป็นอ่ารองเท้าหัวไก่ อันนี้รองเท้าแบบแปลกๆนะอ่ะดูอันแรกนี่ อันนี้ไม่กล้าใส่เหมือนคนกำลังจะงับเท้าเรา อ่ะอันนี้เป็นรองเท้าส้นสูงจริงๆเลยนี่อันนี้ ส้นสูง แล้วก็อันนี้ อันนี้ใส่แล้วเหมือนเหมือนไม่ได้ใส่เพราะเขาวาดลวดลายเป็นตาข่ายไว้ อันนี้ก็ใส่แล้วเหมือนไม่ได้ใส่อีกเพราะว่าลวดลายเป็นเป็นเท้าเลย ส่วนอันนี้ก็เอารองเท้ามาทำเป็น อะไรเนี่ยไวโอลินหรือเปล่า แต่ทำไมไวโอลินมีสามเส้น อุ้ยมีรองเท้าสเก็ตอย่างนี้ด้วย แล้วก็รองเท้าสกี อันนี้ก็รองเท้าสเก็ตเหมือนกัน อ่ะแล้วรองเท้านี้จะจะใส่ยังไงอะฮะ คือใส่แล้วใส่แล้วเดินไม่ได้ จะใส่ยังไง จะให้ใครใส่ อันนี้ก็ อยู่ข้างใน ที่ทำรองเท้าอยู่นะ เขามี demo ทำรองเท้าให้ดูด้วยแหละ
First, the type wood we used to make the shoe is an English poplar. Popula. Popular. It's just wet, fresh wood makes it soft and relatively easy to cut with a knife.
อันนี้เขาต้องทำให้แบบ ว่าไม้เปียก ก่อนนะเพื่อที่จะได้แบบว่า
Cuts a little bit like cheese.
ตัดได้ง่ายๆ
나무가 물에 젖어 있기 때문에 깎기가 굉장히 쉽답니다.
In the older days, wooden shoes were made by hand. A large knife like one of these was used to shape the entire outside of the shoe. So from this block to the outside shape was all done with this big knife.
แล้วเขาก็จะแบบใช้ไม้ เนี่ยนะ
Pretty tough job.
ตัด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 ให้
직접 손으로 저렇게 겉 모양을 다 깎았었고요.
อ่า เป็นรูปรองเท้าอย่างนี้
For the inside,
작두, 우리나라로 따지면 작두죠, 작두.
for the inside they use several sizes of these so-called spoon scoops. Starting with a big one like this,
แล้วก็ ใช้
to drill that first hole.
อันนี้ในการขุดรองเท้า
무슨 얘기인지 아시죠? 네.
เครื่องมืออันนี้
네, 그렇죠. 속을 파서 발을 들어갈 수 있게끔.
Making a, making a pair by hand would take at least two to three hours. Nowadays with these machines,
ใช้ ประมาณ
I can, all, I can do the same in just five minutes.
สองถึงสาม นาที เอ้ยสองถึง
자, 예전에는 두 시, 아, 신발 하나를 만드는데 두 시간에서 세 시간 걸렸던 것이
สามชั่วโมงนะในการทำ ต่อหนึ่งคู่ แต่ว่าตอนนี้ใช้เป็นเครื่องก็เลยใช้ประมาณสักสิบห้านาที
지금 이 기계를 이용해서 오 분 만에 깎아낸다고 합니다. 지금 오른쪽에 보면은 모형이 걸려 있고요. 그죠? 왼쪽에 아까 보여드렸던 포플러 나무를 갖다 끼우고요.
So we're gonna start off with this machine. This machine will make the outside shape. Works with the same system as duplicating keys. All we're gonna, all we're gonna do is make an exact copy of this model, which we already put in.
อันนี้ก็คือ ใช้ สลักด้าน นอกอยู่
자, 저 외형을 그대로 따라서 똑같은 사이즈의
คล้ายๆกับการสลัก กุญแจเขาจะมี มีเป็นโมเดลใช่ไหมด้านขวา มือ
외형을 먼저 깎아낸답니다.
แล้วก็ด้านซ้ายมือก็จะเป็นไม้
오케이.
แล้วก็จะกรอบไปเรื่อยๆมั้ง อ่ะตอนนี้ก็เสร็จละ
This is the outside shape.
ก็จะได้เป็นรองเท้าแบบนี้ออกมา
For the inside, I use a different machine, but it works with the same system, just like before. I'm gonna make an exact copy of the model.
อันนี้ก็ใช้
안에도 마찬가지
เครื่องขุดเหมือนกัน
모형을 통해서 똑같이 사이즈를 예, 깎아낸답니다.
เขาเขาต้องอย่างนี้ด้วย เป็นการกรอเข้าไปข้างใน
So this is the rough inside. And again, an exact copy of the model. For the last two remaining pieces, the nose and heel, so cut off the traditional way using the big knife.
자, 이렇게 공정을 마치고 나면 마무리는
เดี๋ยวเขาก็ตัดหัว กับตัดท้ายนะ โดยการใช้ ใช้มีดนี้เหมือนกัน
아직까지는 손으로 예, 모양을 내고 있고요.
การตัดหัว การตัดท้าย มีดคมมากอะ
So this is the rough shape.
อ่ะก็ได้เป็นรูปเป็นร่างเรียบร้อย
But it's not finished yet.
ละ
It's not finished just yet.
แต่ก็ยังไม่เสร็จนะ
When I started, I told you we use wet and fresh wood to make the shoe, right? Try to show you how fresh it is.
자, 물 나오는 거 보세요.
ดูสิเขาเขา เป่าปุ๊บแล้วน้ำออกมาเลย
Well, for about half of the weight right now is water from the trees. So this shoe needs to dry. It takes about three to four weeks.
จะต้องเอาอันนี้ไป ทำให้แห้งสี่
나무가 물에 젖어 있는 모습을 직접 보여드렸고요.
ถึง สี่อาทิตย์นะ
물이 나오는 모습을 이걸 말리기까지는 약 사 주간의 시간이 걸린답니다.
When it's completely dried, we polish the shoe on a sandpaper belt.
ถ้าเกิดมันแห้งแล้วเราก็เอามาขัดตรงนี้
이렇게 sandpaper로
มาขัดกับไอ้กระดาษ ทราย
And this will be the final result, a light wooden shoe to fit a child of about four years old. I know this might look big for a child. No worries, that's normal. All wooden shoes are big.
เขาบอก รองเท้าจะจะใหญ่นะ
Reason why we still wear them nowadays, first of all, they're very strong. They will offer good protection.
วันนี้สำหรับว่า
Besides, they're also warm and waterproof. Altogether, perfect shoes for working outside.
กันน้ำ ได้ แล้วก็ให้ความอบอุ่น แล้วก็
나무가 완전히 마르고 나면 이렇게 단단해지기 때문에 밖에서 신고 다니는데 아무런 문제가 없고, 예.
แล้วก็กันแรงกระแทกได้
The best way to wear them, thick woolen socks and always one finger extra room behind your heel.
วิธีใส่ก็คือ ต้องใส่ถุงเท้าแล้วก็ต้องให้
Always two fingers.
เหลือ
사이즈를 고르실 때 두터운 양말을 신고 신으셔야 되기 때문에
เหลือนิ้วสามารถใส่ลงไปได้ อีกหนึ่งนิ้ว หมายถึงนิ้วมือนะไม่ใช่ไม่ใช่นิ้ว
한 사이즈보다 큰 사이즈를 고르셔야 된대요.
นิ้วมัน บรรทัดนะ
손가락이 들어갈 정도.
Right, so this is how it's done. I want to thank you very much for your attention. Have a look around and enjoy your stay in Holland. Thank you.
Thank you very much. 자, 어, 이렇게 해서 이제 남학생
นี่วิธีการใส่นะจะต้องแบบว่าใส่แล้วให้นิ้วสอดเข้าไปได้หนึ่งนิ้วตรงส้นเท้า นี่บิรูซังลองไปหยิบมาใส่คู่หนึ่งดูนะ อันนี้ใส่ปุ๊บแล้วจะต้องแบบว่าเอานิ้วเนี่ยสอดเข้าไปได้นี้หนึ่งนิ้วเห็นไหม แต่ว่าอันเนี้ยเป็นเบอร์ที่บิรูซังจะต้องใส่ได้ กูได้ใส่รองเท้าไม้ มันก็แข็งๆอยู่นะแต่มันก็ มันก็แปลกๆดีอ่ะ นี่เขาก็จะมีรองเท้าแบบแขวนขายอยู่ข้างบนเพดานเต็มเลย แล้วก็จะมี ให้เลือกตามไซส์ต่างๆที่ฝาผนังด้วยก็เลือกกันใหญ่อะ แล้วก็จะมีดอกทิวลิปขายด้วย ฝั่งด้านนี้เป็นดอกทิวลิป อันนี้ก็เป็นราคาที่เขาขายแบบเป็นของที่ระลึกนะ อันนี้ไม่ใช่ของจริงนะ แบบใส่ สำหรับโชว์นะ เป็นคู่เล็กๆ แต่ว่าที่เนี่ยแพงอ่ะ เมื่อวานบิวสั่งซื้อไอ้ตรงเนี้ย คู่นี้เลย คู่สีส้มนี้เลย กับสีแดงที่เป็นคนละลวดลายกัน ที่นี่ขาย ห้าจุดเก้าห้า ใช่ไหม บิวสั่งซื้อสองคู่ห้า ถูกกว่าครึ่งเลยข้างนอกอ่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตุ๊กตาแต่งชุดชาวดัช แล้วนี่ที่ที่มีของที่มีชื่อเสียงนี่อย่างคือพวกเซรามิกพวกนี้ใช่ไหม เซรามิกสีขาวแล้วก็ เขียนลายสีน้ำเงินอะไรเงี้ย ก็ออกมาจากบ้านทำรองเท้าละ เดี๋ยวเดินไป ที่อื่นต่อกัน จะเดินไปฝั่งนู้นยังไงดี เดี๋ยวเราก็เดินตามคนหมู่มากเข้าไปนะ มีข้ามสะพานเล็กๆแบบนี้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าบ้านโบราณโบราณนะ อ่ะเราข้ามสะพานเมื่อกี้กัน แล้วก็จะมี อ่าจำลองกังหันลมข้างหน้าหมู่บ้านไอ้ข้างหน้าบ้านนี้ จากกังหันลมเมื่อกี้นะเราก็เดิน เดี๋ยวจะเดินข้ามสะพานไปฝั่งนู้น นั่นนี่เป็ดมาทำไมเนี่ย เป็ดมันจะมาจูจีกันหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็เป็นวิวของหมู่บ้านเนเธอร์แลนด์นะเขาจำลองมา ดูความที่อากาศมันหนาวสิจนแบบว่า มันมีน้ำบางส่วนกลายเป็นน้ำแข็งอย่างเงี้ย กลายเป็นแผ่นน้ำแข็ง และอันนี้ก็เป็นแผ่นน้ำแข็งที่มัน จมลงไป ส่วนแถวๆนี้มันก็แบบว่าเริ่มจะเป็นพื้นผิวเป็นน้ำแข็งแล้วเนี่ย อูอันนี้ cheese making cheese shop นะ แล้วก็เป็น free entrance โอ้ของชอบอีกแล้วเราเข้ากัน เข้ามาแบบว่ากลิ่นชีสนี่แบบว่า หอมหึงไปหมดเลย หึงนี่คือหอมอะหอมหึง หอมหึงจริงๆ อันนี้ก็เป็นชีสของเขานะ เราหาชีสชิมฟรีดีกว่า โอ้ตรงนี้มีชีสให้ชิมฟรีด้วย เยอะแยะไปหมดเลย ผมจะต้องชิมกันบ้าง อร่อยอ่ะ ชีสอันนี้นะ จุ่มกับมัสตาร์ด วันนั้นเป็นชีสแบบหนึ่งปีหนึ่งปีก็อร่อย
영수증 준다.
แล้วก็มีช็อกโกแลตชิมฟรีด้วย อุ๊ยอันนี้โกโก้ตานางพยาบาลยูซังจำได้ตอนเด็กยูซังกินยี่ห้อนี้ นี่ห้องนี้เขาก็เป็นห้องแบบว่าโชว์การทำชีสนะ แต่ตอนนี้ไม่ถึงเวลาก็เลยไม่มีคนมาโชว์ ผมจะบอกว่าทัวร์เกาหลีเยอะมากอะ แล้วแบบ พอเข้าไปปุ๊บใช่ไหมอีทัวร์เกาหลีมันก็อธิบายเป็นภาษาเกาหลีแล้วเราก็ฟังไม่รู้เรื่องอะแล้วพอเจ้าหน้าที่ก็เห็นอ๋อมีทัวร์เกาหลีมาแล้วก็อธิบายไปแล้วเขาก็เลิกอธิบายอะแล้วยูซังรอมาสองทัวร์เกาหลีแล้วว่าคือฟังไม่รู้เรื่องอะ แล้วก็บอกฮะบอกเจ้าหน้าที่เขาว่าเราอยากฟังภาษาอังกฤษเขาก็บอกอ๋อเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติมีกรุ๊ปทัวร์ใหญ่เข้ามานะถึงจะอธิบายแต่มันก็มีแต่อีทัวร์เกาหลีอะคือเราเราอยากฟังอังกฤษแล้วก็ไม่ได้ก็เลยอ่ะช่างมันไม่ฟังก็ได้ อันนี้แล้วก็มาดูกังหันลมหมุนกันดีกว่า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ริมน้ำนะ ฝั่งตรงข้ามนะก็จะเป็นพวกบ้านชาวดัชโบราณ ไม่รู้อยู่กันจริงๆหรือว่าทำเป็นโมเดลขึ้นมานะ บรรยากาศสวยงามมากๆอันนี้เราก็เข้ามาในบ้านอีกบ้านหนึ่งที่อ่าข้างบนมันจะเป็น กังหันลมนะอันนี้คือใต้กังหันลม อันนี้อันนี้เหมือนเป็นเครื่องกังหันลมมันเขาคงใช้ทำอะไรสักอย่างนี่แหละ
De hoogtij van de molens op zich, dat is zeg maar zo'n zevenenvijftig.
Ja, de Zaanstreek, dat is natuurlijk uh, wel een, een industrie en nog steeds een industriegebied.
วิดูเป็ดตัวนี้สิมันยืนบนน้ำได้เลยอ่ะเพราะว่า น้ำที่มันยืนเนี่ยมันเป็นน้ำแข็งไง เนี่ยเป็ดมันเดินบนน้ำอ่ะ เอาเก็บบรรยากาศหมู่บ้านชาวดัชไปแล้วกัน ดูดูไปแล้วก็กึ่งกึ่งแบบดิสนีย์สักนิดนึงนะ ดูตรงจั่วของหลังคาบ้านแต่ละหลังสิมันเป็นแบบเอกลักษณ์มากของที่นี่เลยอะ นี่อันนี้คืออะไรนี่ ได้บรรยากาศเนเธอร์แลนด์ฝุดๆ ตรงนั้นเขาก็จะมีสวนกลางเกาะด้วยทำเป็นรูปเรขาคณิต มีรูปปั้นอยู่ตรงกลาง ก็เสร็จจาก Zaanse Schans เรียบร้อยละเดี๋ยวก็จะขึ้นรถกลับไปที่ อ่า Central Station กันไปเที่ยวอีกที่หนึ่ง